สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อ หุ้นโรงพยาบาลวิภาวดี ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม โรงพยาบาลวิภาวดีเปิดบริการ ให้การรักษาพยาบาลมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองห้าสองเก้า ประกอบธุรกิจหลักในการให้บริการด้านการรักษาพยาบาล ให้บริการแก่ผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครบทุกสาขา พร้อมทั้งบุคลากรด้านการแพทย์ พยาบาลและอุปกรณ์การแพทย์ ที่ใช้ในการตรวจและการวินิจฉัยโรคที่ทันสมัย เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ได้รับการรับรองคุณภาพ โรงพยาบาลระดับสากล หรือ เจ ซี ไอ ตามมาตรฐานการรับรอง ของสหรัฐอเมริกา และได้รับการรับรองคุณภาพโรงพยาบาล เอช เอ บริษัทย่อยและบริษัทร่วมที่ถือหุ้นทางตรงโดยบริษัท บริษัทย่อย บริษัทปรินสตันพาร์คสวีท บริษัทเชียงใหม่รามธุรกิจการแพทย์ บริษัทร่วม บริษัทโรงพยาบาลวิภาราม บริษัททิพย์บดินทร์ บริษัทโรงพยาบาลบางโพ บริษัทมีบริษัทย่อยจำนวนสองบริษัทดังนี้ บริษัทปรินสตันพาร์คสวีท จำกัด บริษัทถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบธุรกิจโรงแรมมีจำนวนห้องพัก สองร้อยเจ็ดสิบ ห้อง และห้องสัมมนาจำนวน ห้า ห้อง บริษัทเชียงใหม่รามธุรกิจการแพทย์ หรือ ซี เอ็ม อาร์ บริษัทถือหุ้นจำนวน แปดสิบสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดเชียงใหม่ ซี เอ็ม อาร์ เป็นกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนที่มีจำนวนเตียงผู้ป่วย ในการให้บริการมากที่สุดบริเวณภาคเหนือตอนบนจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบสอง เตียง บริษัทมีบริษัทร่วมจำนวน สาม บริษัทดังนี้ บริษัทโรงพยาบาลวิภาราม บริษัทถือหุ้น สี่สิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นโรงพยาบาลเอกชน มีจำนวนเตียงผู้ป่วยใน หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง และมีผู้ป่วยนอกมาใช้บริการจำนวน หนึ่งพัน คนต่อวัน โดยเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่รับรักษาพยาบาลผู้ป่วยประกันสังคม และโครงการประกันสุขภาพ บริษัทโรงพยาบาลบางโพ บริษัทถือหุ้นอยู่ ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีจำนวนเตียงผู้ป่วยในจำนวน หนึ่งร้อย เตียง และมีผู้ป่วยนอกมาใช้บริการจำนวน สี่ร้อย คนต่อวัน บริษัททิพบดินทร์ บริษัทถือหุ้นอยู่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ประกอบธุรกิจจำหน่ายอุปกรณ์วัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้ในการล้างไต และให้บริการล้างไต และจะมีการขยายการผลิตไปยังอุปกรณ์สิ้นเปลืองทางการแพทย์อื่นๆ บริษัทย่อยและบริษัทร่วมที่ถือหุ้นทางอ้อมโดยบริษัทย่อย ถือหุ้นโดยบริษัทเชียงใหม่รามธุรกิจการแพทย์ บริษัทย่อยก็มีบริษัทโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ถือหุ้นอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัทโรงพยาบาลหริกุลชัยเมโมเรียนถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่จังหวัดลำพูน ถือหุ้นโดยบริษัทปรินสตันพาร์คสวีท บริษัทย่อย บริษัทบิวตี้ดีไซน์เซ็นเตอร์ ทำธุรกิจเสริมความงามถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นโดยบริษัทเชียงใหม่รามจำกัด บริษัทย่อย บริษัทเทพปัญญาธุรกิจ ทำธุรกิจโรงพยาบาลถือหุ้นอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ บริษัทร่วม บริษัทโรงพยาบาลเขลางนคร ถือหุ้นอยู่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่จังหวัดลำปาง บริษัทโรงพยาบาลพะวอ ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบสามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่จังหวัดตาก บริษัทเลกาซี่กอล์ฟถือหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทกัสซันมารีนากอล์ฟถือหุ้นอยู่ สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บริษัทพิษณุโลกอินเตอร์เวชการ ถือหุ้นอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ เงินลงทุนทั่วไปประกอบด้วย บริษัทโรงพยาบาลเจ้าพระยา ถือหุ้นอยู่ เจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทโรงพยาบาลสุภเลิกษ์อู่ทอง ถือหุ้นอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ บริษัทอินโนเวชั่นเทคโนโลยี ประเภทกิจการเป็นที่ปรึกษา ถือหุ้นอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริษัทโรงพยาบาลเสรีรักษ์ ถือหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทสินแพทย์ ถือหุ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทนวนครการแพทย์ ถือหุ้นอยู่ สี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ บริษัทโรงพยาบาลพะเยาราม ถือหุ้นอยู่ สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ บริษัทโรงพยาบาลขอนแก่นราม ถือหุ้นอยู่ สามจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทภูมิปัญญาอินเตอร์เนชั่นแนล ทำธุรกิจ การศึกษา ถือหุ้นอยู่ สี่จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บริษัทโรงพยาบาลชัยภูมิราม ถือหุ้นอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลวิภาวดีก็มีรายได้รวมปี สองห้าหกหนึ่ง อยู่ที่ หกพันหกร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท บริการทางการแพทย์โรงพยาบาลวิภาวดี ศูนย์สมองและระบบประสาท มีความพร้อมทั้งทางด้านแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทางด้านสมอง ไขสันหลังและกระดูกสันหลัง ที่พร้อมตรวจวินิจฉัย ศูนย์สุขภาพและอาชีวอนามัย เป็นศูนย์ที่ให้บริการตรวจสุขภาพทั้งในและนอกสถานที่ รวมถึงจัดให้มีการบริการด้านอาชีวอนามัยแบบครบวงจรได้แก่ สถานประกอบการต่างๆ ในด้านการประเมินความเสี่ยงต่อสุขภาพ โดยการเดินสำรวจสถานประกอบการเพื่อค้นหาความเสี่ยงประเมินความเสี่ยง ศูนย์โรคระบบทางเดินอาหาร ให้บริการรักษาพยาบาลโรคระบบทางเดินอาหารและตับ ศูนย์ทันตกรรม ให้บริการรักษาด้านทันตกรรมครบวงจร ศูนย์หัวใจ ให้บริการด้านการรักษาโรคหัวใจแบบครบวงจร ด้วยเทคโนโลยีและเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย อาทิเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สไลด์ เครื่องตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียง สะท้อนความถี่สูง สี่ มิติ เครื่อง Exercise Street Stress Test พร้อมด้วยทีมแพทย์โรคหัวใจที่ชำนาญการเฉพาะด้านทุกสาขา ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยาก ศูนย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อ แผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉิน ศูนย์กุมารเวช ให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยเด็ก ด้วยทีมกุมารแพทย์ผู้ ศูนย์เลสิก ให้บริการรักษาภาวะสายตาผิดปกติ ประกอบด้วยทีมจักษุแพทย์ทางด้านศัลยกรรมกระจกตาที่มีประสบการณ์สูง ด้านกระจกตาและการผ่าตัดเลสิก ด้วยระบบเครื่องมือที่ทันสมัย ข้อมูลใบสำคัญแสดงสิทธิ์ ที่จะซื้อหุ้นสามัญครั้งที่สองหรือวิภาวสอง ราคาใช้สิทธิ์ หนึ่ง บาทต่อหุ้น อัตราใช้สิทธิ์ หนึ่งต่อหนึ่ง ระยะเวลาการใช้สิทธิ์ วันใช้สิทธิ์ครั้งแรก สามสิบ กันยายน สองห้าห้าแปด วันใช้สิทธิ์ครั้งสุดท้าย สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสาม ครับ โรงพยาบาลวิภาวดีก็ออก วิภาวดี วสอง จำนวน หนึ่งพันสี่สิบแปด ล้านหน่วย เพื่อจัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทในอัตราส่วน สิบสอง หุ้นสามัญเดิมต่อ หนึ่ง หน่วย ใบสำคัญแสดงสิทธิ์โดยไม่คิดมูลค่า โดยใบสำคัญแสดงสิทธิ์ หนึ่ง หน่วย สามารถซื้อหุ้นสามัญได้ หนึ่ง หุ้น ในราคาหุ้นละ หนึ่ง บาท ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญครั้งที่สามของ บริษัทโรงพยาบาลวิภาวดีหรือวิภาวสาม อัตราการใช้สิทธิ์ หนึ่งต่อหนึ่ง ราคาการใช้สิทธิ์ สาม บาทต่อหุ้น วันใช้สิทธิ์ครั้งแรก สามสิบ กันยายน สองห้าหกศูนย์ วันใช้สิทธิ์ครั้งสุดท้าย สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า วิภาวสาม ออกมาจำนวน หนึ่งพันสิบสอง ล้านหน่วย ให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทตามสัดส่วนจำนวนหุ้นที่ถืออยู่ สิบสาม หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หน่วย ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ โดยไม่คิดมูลค่า โดยใบสำคัญแสดงสิทธิ์ หนึ่ง หน่วย สามารถซื้อหุ้นสามัญได้ หนึ่ง หุ้น ในราคาหุ้นละ สาม บาท ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญให้แก่กรรมการและ พนักงานหรือ อี เอส โอ พี วสอง จัดสรรให้แก่กรรมการผู้บริหารและพนักงานของบริษัท จำนวนที่ออก สามร้อย ล้านหน่วย อัตราการใช้สิทธิ์ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ หนึ่ง หน่วย ต่อ หนึ่ง หุ้นสามัญ ราคาการใช้สิทธิ์ สาม บาทต่อหุ้น วันใช้สิทธิ์ครั้งแรก ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหนึ่ง วันใช้สิทธิ์ครั้งสุดท้าย สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกหก ครับ ข้อมูลทั่วไปของโรงพยาบาลวิภาวดี ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น อาร์ โอ เอ หรืออัตราผลตอบแทน จากสินทรัพย์รวมลดลง อาร์ โอ อี หรืออัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้นลดลง มี พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหกสาม เท่า มี พี บี วี หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ สองจุดสามห้า เท่า มูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ ศูนย์จุดห้าเก้า บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลวิภาวดีก็จะจ่ายปันผลปีละหนึ่งครั้ง โรงพยาบาลวิภาวดีก็มีพายอยู่ที่ ศูนย์ จุด มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ นายชัยสิทธิ์ วิริยะเมตตากุล สิบสี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท เอฟ แอนด์ เอส เจ็ดสิบเก้า สิบสี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทสินแพทย์ แปดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ บริษัทโรงพยาบาลรามคำแหง เจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ บริษัทโรงพยาบาลเจ้าพระยา หกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นจดทะเบียน ก็มี หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสี่ ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีก็อยู่ที่ สองจุดสองแปด บาท โรงพยาบาลวิภาวดีก็มี Market Cap อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท เป็นลำดับที่ เก้าสิบหก ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ